โอเค สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้ <laughs> วันนี้ก็วันเดิมนะคะ <laughs> วันที่ 15 โอเค ก็จะมาคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะสอนวิธีการทำ intro นะคะ หลายคนสงสัย intro คืออะไรก็ไปหาคำตอบได้ในคลิปหน้านะคะ โอเค ก็อันนี้คือโปรแกรม Camtasia Studio นะคะ 8 เวอร์ชัน8 นะคะ มีถึง 8 เวอร์ชันแล้วก็ อย่างแรกเราก็ต้องมีในการที่เราจะทำตัดต่อวิดีโอเราก็ต้องมีไฟล์วิดีโอก่อน ก็ เดี๋ยวจะใช้ ไฟล์ที่อัดไปเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือไฟล์ไอ้นี่นะคะ Fraps 3.5.99 นะคะ ก็เดี๋ยวเอามาวางไว้ใน tracks หรือว่าขั้นตอนการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ลากมาวางไว้เลยนะคะ เอาให้ชิดขอบเลย กดโอเคไป อันนี้ก็คือจะเริ่มคลิปนะคะ
สวัสดีนะคะวัน
อันนี้ก็คือเริ่มใช่ไหม เสร็จปุ๊บมันตรงช่องเนี่ยคือ preview อ่ะ เรามาแนะนำเมนูก่อนเลยก็ได้ เอาอันนี้นะคะ ถ้าเราจะลบก็กด delete ไปก่อน อันนี้ track ถ้าจะเพิ่ม track ก็กดเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ โอเค มาเริ่มกันก่อน เดี๋ยวอันนี้ delete ไป ตรงเมนูแรกนะคะ ตรงนี้คือ clip bin ก็คือเราจะ import พวกคลิปอะไรอย่างเงี้ย เอามาวางไว้ตรงช่องสีขาวตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ลากมาสะดวกไม่ต้อง import ทีละอันทีละอันทีละอัน import มาทีเดียวแล้วก็ลากมาเลยนะคะ ส่วนนี้คือ library ก็คือพวกธีมต่างๆนะคะ แบบ พวก อะไรอะเขาเรียกอะไรไอพวกที่เราจะใส่ตัวอักษรอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะไปอยู่ใน clip bin ถ้าไม่อยากให้ล็อกรกก็ให้ลบไป มันก็จะมีธีมหลายธีมมากนะคะ ให้เราเลือกนะคะ มาที่ช่องเมนูที่ 3 ก็จะเป็น arrow เป็นตัวอักษรชี้ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ เนี่ย อย่างนี้ โอเค ลบไปก่อน แล้วก็มาที่ช่องที่ 4 ก็คือ อันนี้คือ zoom in pan มันคืออะไร ไม่รู้นะคะ ก็ ไม่รู้มันคืออะไร แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ในการตัดต่อวิดีโอก็ได้นะคะ The zoom option move the play อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือ ซูมอะไร ซูมวิดีโอนะคะ น่าจะใช่นะคะ แต่ว่าไม่ต้องการใช้ อ่ะ เดี๋ยวลองดู แป๊บหนึ่งนะคะ หายไปไหน อย่างนี้เหรอ เข้าไปได้ไหม นี่ไง ก็คือจะซูมเข้าไปอย่างนี้นะคะ อ๋อ เข้าใจแล้ว สำหรับเวลาที่แบบสมมุติ อ่ะ ลองเริ่มไปก่อน
เพราะว่าก็
อ่ะ แล้วตอนนี้เราแนะนำ Camtasia Studio 8 แล้วเราอยากจะซูมให้มันเข้าไปเห็นแค่ Camtasia แค่ไอคอน Camtasia เท่านั้นน่ะ ก็คือไม่อยากให้เห็นหน้าจอสีน้ำเงินนี่ไม่อยากให้เห็นแฟลปนะคะ แล้วก็ซูมเข้าไป อ่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ อ่ะ ให้เหลือแต่อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าให้เหลือแต่ Camtasia อันนี้นะคะ ก็จะสามารถเนี่ย ตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บพอมาตรงนี้แล้วก็เอาออกซูมไปเท่าเดิม อ่ะ ลองดูนะคะ
ในการทำอยู่นะคะ เพราะว่าก็มันมีทั้งตัดต่อแล้วก็ใช้
นี่ ใช่ นี่ก็คือการซูมนะคะ ก็เดี๋ยวลบ delete ไปก่อน อันนี้เดี๋ยวค่อยมาสอนอีกที อันนี้แนะนำหัวข้อก่อน อันนี้คือการซูมนะคะ ให้เห็นชัด ส่วนอันนี้คือ audio ก็คือพอเราเอาคลิปลงไปเนี่ย เราต้องการที่จะให้คลิปเนี่ยมีเสียงขึ้น เนี่ยมันก็จะมีเสียงขึ้น แต่อันนี้คือเสียงปกตินะคะ 100% ถ้าเราอยากให้มีเสียงขึ้นมากเท่าไหร่ เราก็กดเพิ่มหรือกดดาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะคะ fade in fade out อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูเอง อันนี้คือแนะนำแล้วก็อธิบายคร่าวๆ อันนี้ transition ก็คือพวกอะไรอะพวกเปลี่ยนหน้าจอแบบเป็นมันเรียกว่าเอฟเฟกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้ไปศึกษากันเอา ส่วนอันนี้คือ cursor effect cursor effect ก็จะอยู่ตรง cam recording นะคะ มันจะอยู่ตรง effect ตรงนี้ ก็คือให้เลือกว่าจะมี highlight cursor มีคลิกอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน captionมันมีเยอะอะค่ะ อันนี้ record camera ก็คือแบบเพิ่มเสียงเข้าไปอะอะไรอย่างนี้นะคะ มีเยอะมากก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะคะ โอเค พอแนะนำเมนูเรียบร้อยแล้ว มาแนะนำตรงข้างบนต่อ มันก็จะมีให้ new project อะไรตามภาษาโปรแกรมนะคะ เสร็จปุ๊บตรงนี้มันจะขึ้น record the screen ถ้าเราต้องการที่จะ record screen ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ก็กดตรงนี้มันก็จะขึ้นมาให้นะคะ ขึ้นแบบนี้มาให้ แล้วก็ import media ก็คือเลือกไฟล์ที่เราจะ import เข้ามาตรง clip bin แล้วก็เราจะลากเข้าไปตัดต่ออะไรของเรานะ อันนี้ก็คือแชร์ แต่เสร็จแล้วเนี่ยพอ เดี๋ยวสอนตอนท้ายก็แล้วกันวิธีการเซฟให้มันกลายเป็น AVI หรือว่าพวก อะไรต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวสอนตอนท้ายแล้วกัน ก็คืออ่ะสมมติเราจะไอ้นี่ลืมอธิบายตรงนี้ track เราสามารถที่จะเพิ่ม track ไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าถ้าไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไร track ก็คือแบบช่องเมนูที่เยอะขึ้น เราก็ ใส่ช้อน ซ้อนซ้อนช่องไปได้เรื่อยๆนะคะเรามา track หนึ่งก่อนลากมาชิดเลย อันนี้คือเราต้องการที่จะ แนะนำตัวก่อน แนะนำคลิปว่าคลิปนี้สอนเกี่ยวกับ Fraps นะ เราก็ไปที่ Library อ่ะ เอาธีมไหนดี มันมี music ให้ด้วยนะ ไหนดูซิ music อันนี้คือ intro music intro
สวัสดีนะคะวัน
อ๋อ เราต้องลากเข้ามาก่อนนะคะ โอ้ย กดสองครั้งก็ได้มั้ง อันนี้คือ music intro แบบนี้นะคะ อ่ะ ลองลากเข้าไปติดตรงนี้ แปว อ่ะ ลากเข้าไปสิ โอเค มาแล้ว เสร็จปุ๊บ ตอนแรกเนี่ยเราต้องการที่จะ present เป็นหน้าแบบหน้าจอสี แล้วก็เขียนว่าวิธีการใช้งาน Fraps นะคะ แล้วก็ เลือกหน้าจอที่เราชอบมา เอาแบบนี้แล้วกัน นี่ แบบนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปที่ track 3 เราสามารถที่จะเพิ่ม track ได้เรื่อยๆนะ เนี่ย กดบวกตรงนี้ นะคะ ก็เอากี่วิพอ 5 วิก็พอมั้ง อันนี้นะคะ แล้วก็ดูไว้ เอาสัก5วิ5สิฟระอ่ะ5 26ก็ได้อ่ะ ดูจากตรงที่เราเลื่อนเข้าไปนะคะ มันจะบอกตรงช่องสีขาวๆ เห็นไหมตรงเนี้ย start time duration 5.26แล้วเราก็คลิกไปที่ไอตัว wallpaper อันนี้นะคะ 2 ครั้ง double click นั่นเอง double click สิ แปว เฮ้ย เฮ้ย แบบหนึ่งนะ มันค้างอะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เฮ้ย เอ้ย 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 เรา กางให้มันแบบปิดทับหน้าจอเดสก์ท็อปตรงนี้ไปก่อน นี่ให้มันเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็ double click เราต้องการที่จะเขียน tag ไฟ นี่ enter title อ๋อ เข้าใจละ โอเค นี่ enter title คลิก2ครั้งตรงนี้ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็พิมพ์ไป พิมพ์ว่าอะไรเดียว ปรึบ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 พิมพ์ว่า Fraps วิธีใช้แล้วกัน พิมพ์ Fraps แค่นี้ก็พอละ อ่ะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมอาจจะงงนะคะ ก็คือเรากด play ในคลิป แล้วก็มันจะมีไอช่องตรงนี้ให้ แล้วก็ดับเบิลคลิก มันก็จะมีให้นั่น มันก็จะมีให้เขียน ตอนนี้เรามีถึง4 track ด้วยกัน ซึ่งก็เยอะพอสมควรนะคะ ก็มี track ที่เป็น text เราลากมาชิด แล้วก็ลากตรงนี้เท่ากัน track ที่เป็น text ก็คือ track 4 track 3 ก็คือ track wallpaper track 2 คือ track เสียงเพลง ส่วน track 1 คือ track วิดีโอของเรานั่นเองนะคะ ซึ่ง track 1เนี่ย ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราเอามาชิดกันเหมือนกันเนี่ย มันจะซ้อนเสียงกันระหว่างเสียงเพลงกับเสียงอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอามา ต่อท้ายตรงนี้ มันจะมีเส้นสีเหลืองๆ เห็นไหม จ้องลงเส้นสีเหลืองๆนะ โอเค มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วน track เอ้ย ขอโทษค่ะ ส่วน track 4เนี่ย พอนั่นแล้วเนี่ย มันจะไปรวมอยู่กับ track wallpaper แล้วก็กดลบตรงนี้ มันก็จะไปรวมกันอยู่2อัน อ่ะ ลองดู นี่ เห็นไหม ไม่มีเสียงสอดแทรกตรงสวัสดีค่ะแหละ แล้วค่อยเริ่ม โอเค อันนี้ก็คือเริ่มต้นนะ เริ่มต้นได้แล้ว เสร็จปุ๊บ ถ้าสมมติในระหว่างนั้นน่ะ เราต้องการที่จะแทรกเทคข้อความเข้าไป เพราะว่าเราพูดผิด สมมุติเราจะพูดไปว่าให้ double click นะคะ สมมุติเราพูดไปว่าให้ double click แต่เสร็จปุ๊บเราพูดผิด มันต้องพูดว่าให้คลิกขวา อ่ะ สมมุติเราพูดผิดตรงนี้ นาทีที่ 24.00 พอดี ดูตรงนี้นะ เราต้องการที่จะใส่เทคเข้าไปเพื่อให้รู้ว่าพิมพ์พูดผิดนะคะ เราที่ต้องการที่จะพิมพ์เข้าไปว่าให้คลิกขวาแทน เราก็มาเลือก ไอเทคที่เราต้องการ กด double click ดูซิว่าเทคแบบนี้มันเป็นยังไง โอเค เทคแบบนี้ไม่เอา เทคแบบนี้ล่ะ โอ้ เทคแบบนี้ก็โอเคนะ หรือ มันอยู่ไหนแล้ววะ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ ทำอย่างเงี้ย มันเป็นหน้าจออย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้ก็ได้ จะเลือกตรงนี้ แคลโลลัส ก็คือการพูดเพิ่มเข้าไป หรือว่าจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะ แต่ตรงนี้มันจะมีมากกว่าไง ในที่นี้ก็เลือกตรงนี้ละกัน ขี้เกียจเรื่องมาก อ่ะ มาไว้ตรงมุมที่เราอยากจะไว้ เอาใหญ่ๆใหญ่ๆหน่อย ยาวๆหน่อย เพราะว่า จะได้เห็นชัดๆนะคะ เสร็จปุ๊บก็ double click อ่ะ เขียนตรงเนี้ย มันให้เขียน ก็เขียน เขียนว่า คลิกขวาแทน ต้องคลิกขวานะ คลิกขวา อ่ะ เราก็พิมพ์ไป เราพูดว่า double click แต่เราอะอยากให้คลิกขวา เราพูดผิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิมพ์แก้ไปนะคะ ว่าโอเค ต้องคลิกขวานะ นี่อัดเท่าไหร่แล้ว โอเค นี่ 12 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าก็คือตัดต่อวิดีโอคลิปที่2นะคะ ต่อจาก ไม่งั้นเดี๋ยวมันยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยว HD ไม่ได้ ไม่รู้จะ HD ได้หรือเปล่าในคลิปนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้านะ โอเคค่ะ